คุยอะไรกันจ๊ะสาวๆ
อุ๊ยอันแม่คว้างว่าสิมาจ้างเขาไปเกี่ยวเขาแม่จงเจ้าไปหยังนี่
กูก็ว่าสิมาจ้างมึงไปเกี่ยวเขาหน้ากูได้ละมัน
สิมาจ้างเขาไปเกี่ยวเขา
เออ
เจ้าสิข่อยมือเท่าใดใหญ่
เอาเขาจ้างกันอยู่หันกับมือละ400นั่นล่ะก็สิท่อมูลตัว
มือละ400
แนวอยู่ในกินเพียบได้มันกูเลี้ยงเต็มที่
ของกูก็คือกัน เพิ่นเลี้ยงหยังกูก็เลี้ยงคือกันเบิดหั่นล่ะ
มือละ400เรียกแนวกินเฮ็ดจังไดดีวะจะไปหน้าไผ
มัน กูเพิ่มให้450ไป
450
เออ
ฟังไดไอ้ข้อง
500ต้มไก่พร้อม
500ต้มไก่พร้อม
ภาษาต้มไก่หน้ากูนั่นติลาบขมต้มแซ่บแก้วเพียขมขมพร้อม
ได้ยินบ่เพิ่นเว้า
ได้ยิน
ตกลง
600
600
เติมน้ำมันให้พร้อมเรียบร้อย
เติมน้ำมันให้พร้อมแม่ใหญ่จง600เติมน้ำมันแม่ใหญ่คว้างเจ้าว่าจังไดใจบ่เจ้า
700ไปหมัน
700
เออ กูเปิดเพลงคาราโอเกะไอ้ฟังพร้อมกูยกลงไปเลยให้หน้าเลย
นี่ล่ะมองถือใจคอยมองถือใจมองคาราโอเกะนี่ล่ะเป็นไดพี่คาราโอเกะ700กล้าบ่มีบ่หน้าเจ้ามีบ่
กูบ่ให้ร้องดอกคาราโอเกะนั่นกูให้พักผ่อนชั่วโมงหนึ่ง
ให้พักผ่อนชั่วโมงหนึ่ง
นอนเลยสบายสบายเกี่ยวเขาขึ้นมาแล้วน่ะไผสิไปดีดไปดองอยู่หั่น
เอ้ามันก็มีแน่ล่ะเนาะ
เออมัน กูให้มึงเลย800ขาดตูเลยมัน
800ขายโต๊ะ
เออ
ข่อยบอกว่าถือข่อยดีใจแห้งไหล800ขาดโต๊ะ
ตกลงไปนะ
คาราโอเกะต้มเนื้อลาบเนื้อต้มปลา
แมน เครื่องดื่มน้ำแข็ง
ว้า
ยามมื้อแลงมีแนวแก้พร้อม
ด เป็นไงเจ๊ของเจ้าใจท้อไม่ใช่จงว่าเอา800ขาดโตเพิ่นว่าทุกอย่างเพียบครับคาราโอเกะ
ภาษาซ้ำนั่นกูให้1,000ไปเลย
1,000
1,000มัน แต่สันหน้ากูว่าต้องไปดอกบ่ท่านได้พ่อเกี่ยวเฮาไปรับจ้างยายข้องเนาะ
แม่นเอาซั่นล่ะซุมเจ้าสิไปนาข่อยวะติ
เออ
เออ
ไปละกู
อ๋ออย่าเฝ้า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 ย่างไปยายควงตกลง 1,000สองคนเด้อเอ้ยเด้อ
เอา สองคนเด้อสองคน อาหารพร้อม
เพียบทุกอย่างตกลงตามนั้นเป็นยังไง
ตามแผน
เจ้าเกี่ยวมือเลยกันหาอยู่หันละภาษาเขา
กูไปเบิ่งแล้วมันบ่ทันได้พอเกี่ยวอยู่อีกจักอาทิตย์พุ่นละ
สุดยอดเลยเจ้านี่ไปเอาเงิน1,000เฮา
แมน
ต้มไก่กับมีต้มปลากับมีลาบเนื้อกับมีกาแฟ
เพียบ
เป็นไดยายคว้างมานี่เป็นจังได
มึงอย่าลืมเด้อท่วงนอนเว้น1 ชั่วโมงอีก
แมน เจ้านี่คักได้ยายจง
ตกลง
ไป